ความพยายามของเราเราพยายามจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเรามาอยู่ในการถืออดอาหารปั๊บเพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นตัวอย่างให้เราอดอาหารเพื่ออะไรไหมเพื่อการอธิษฐาน
หัวข้อที่จะให้มามีแบ่งปันก็คือการถืออดอาหาร ผู้ที่จะอ่านพระคัมภีร์คนแรกเรียนเชิญพี่พัฒน์มหาไทย
ค่ะขอบคุณค่ะน้องไก่ค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะ
เอเมนค่ะ
เราจะดูในวัดพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะในหนังสือมัทธิวบทที่หก ข้อที่สิบหกถึงสิบแปดนะคะในเรื่องพระดำรัสเรื่องการถืออด อาหารนะคะ เมื่อท่านถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ด้วยเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหารเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วฝ่ายท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันใส่ศีรษะ เพื่อคนจะได้ไม่รู้ว่าถืออดอาหารแต่ให้ ปรากฏแก่บิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่านเอเมนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
เมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ เรื่องการอดอาหารข้อที่ขอบคุณค่ะน้องพัฒพระเจ้าอวยพรนะคะแมทธิว chapter หก สิบหกถึงสิบแปดใช่ไหมคะฉะนั้น ให้เรานึกถึงภาพเลยบางคนเนี่ย การถืออดอาหารบางคนถือว่าเออฉันทำตามพระวจนะของพระเจ้า ก็อยากจะให้คนเนี่ยรู้เลยว่าฉันอดอาหารจริงๆแล้วการอดอาหารเนี่ยเป็นระหว่างเรากับพระเจ้า หรืออย่างในกลุ่มเราที่มันมีประกาศทุกคนแล้วว่าวันนี้เราเป็นวันเริ่มแรกนะคะอย่าลืมนะคะเมษสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสามเนี่ยเป็นวันอดอาหารฉะนั้นคน request มาแล้วว่าอดอะไรก็ปฏิบัติวันนี้เลยนะคะ ปฏิบัติวันนี้เลยลูกลัดดาเขาก็จะอดตั้งแต่หกโมงเช้าแม้จนถึงหกโมงเย็นที่ request เป็นคนสุดท้ายมามีจะอ่านบอกทุกคนว่าใครทำอะไรฉะนั้นเราต้องสัตย์ซื่ออย่างวันนี้ที่น้องแอลได้ได้ออกมาเป็น testimony ก็คือคำพยานชีวิตว่าเราต้องสัตย์ซื่อในคำพูดของเราและยิ่งคำสัตย์ซื่อของเราเนี่ยคืออะไรไหมเรา promise กับพระเจ้าด้วยคือการอดอาหารเนี่ยเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ใช่ไหมฉะนั้นเมื่อเราตั้งใจแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ได้ภายในเจ็ดวันนั่นคือการสัตย์ซื่อและคือการที่เราพูดอะไรเราต้อง follow up ก็คือทำตามที่เราได้พูดและนะอย่างที่มามีขอเน้นเลยว่าเรายิ่งเราทำตามพระวิญญาณของเจ้าเนี่ยก็คือการถืออดอาหารนี่มาจากองค์พระเยซูพระเยซูยังถือการอดอาหารแล้วก็ไปไปอธิษฐานถึงสี่สิบวันบนยอดภูเขาซีโยนใช่ไหมฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องทำตามฉะนั้นการที่เราอดอาหารเนี่ยเราไม่ต้องไปสำแดงให้กับคนภายนอกรู้ว่าหน้าหมองคล้ำเศร้าโศกอะไรประมาณนี้เดินไปก็โซซักโซเซเพื่อให้คนถาม เพื่อให้คนถามอ้าวเธอเธอเป็นอะไรหน้าหน้าเศร้าเศร้าหมองจังแล้วแบบคือคนอาหารเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะจะแบบยิ่งไม่ได้นอนด้วยอะไรเนี่ยจะทรุดโทรมใช่ไหมจะทรุดโทรมก็ทำแสดงให้คนทุกคนเห็นเลยว่าไปประกาศเหมือนพวกพาราสีอะว่าฉันอดอาหารนะฉันทำตามพระวจนะฉันทำพระพระพระบัญญัติไม่ใช่พระวจนะพระบัญญัตินะที่พระเจ้าให้ฉันทำฉันก็ทำตามฉะนั้นอันนี้คือการเสแสร้งการโอ้อวดตัวเองแต่หัวใจ หัวใจเนี่ยไม่ได้ทำกับพระเจ้าเพื่อโอ้อวด เพื่อเสแสร้งฉะนั้นในพี่น้องกลุ่มไฟที่ยมสุดวันนี้เป็นวันเริ่มที่เราอดอาหารกันเราอดอาหารเราจึงมีความชื่นชมยินดีเพราะอะไรไหมเราโฟกัสที่พระเจ้าที่คำว่าผู้สถิตในที่ลี้ลับในที่ลี้ลับคืออะไรหัวใจของเรา ใช่ไหมฉะนั้นก็อ่านที่น้องพัดอ่านไปใช่ไหมข้อสิบแปดเมื่อคนทั้งหลายจะไม่จะไม่รู้ว่าท่านถืออดอาหารแต่ให้ แต่ให้ประทานแก่พระบิดาของท่านผู้สถิตอยู่ในที่ลี้ลับก็คือหัวใจของเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช่ไหมในที่หัวที่ลี้ลับก็คือหัวใจของเราฝ่ายจิตวิญญาณที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราร่างกายของเราก็คือที่ลี้ลับก็คืออะไรไหมตัวเรา ตัวเรากับพระเจ้า ไม่ใช่ตัวเรากับพี่น้องคนอื่น ไม่ใช่กับตัวเราคนที่เราเดินไปตาม Public of Love ที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐเราไปประกาศข่าวประเสริฐเราก็ทำโซซัสโซเซไปเลยฉันถืออดอาหารให้นะเออเราไม่ใช่เราไม่ทำแบบนั้นการถืออดอาหารระหว่างเรากับพระเจ้าพระเจ้ากับเราและในกลุ่มไฟแห่งพระยามสุดเพื่อเรามาสามัคคีเพื่อเรามารวมตัวกันว่าเราจะอดอาหารเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกันในหัวใจก็คือมาจากหัวใจอีกใช่ไหมเราเป็นหนึ่งเดียวกันในหัวใจก็มาเป็นคำว่าหัวใจก็คือที่ลี้ลับ ที่ลี้ลับของเราที่เรารู้กันเองภายในกลุ่มของเราแล้วก็ถ้าพี่น้องเราชวนพี่น้องสามีเราสามีภรรยาชวนภรรยาใช่ไหมแล้วก็ชวนลูกมาอดอาหารแต่ลูกเนี่ยเราก็ไม่ต้องจำเป็นเพราะว่าเขายังเด็กเขาต้องทานอะไรเงี้ยแต่ตัวเราเป็นหัวหน้าครอบครัวภรรยาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยเราก็มาถืออดอาหารร่วมกันเพื่ออะไรให้เกิดผลประโยชน์กับตัวเราเองก่อน ชี้มาที่ตัวเราให้เป็นผลประโยชน์กับที่ตัวเราเองเพราะเราถือการอดอาหารนี่คือการชำระล้าง คือการชำระล้างนะสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกและสำคัญที่สุดเนี่ยเราโฟกัสที่พระเจ้า ในเมื่อพระเจ้าบอกว่าถือกฎเกณฑ์เป็นกฎเกณฑ์และเป็นกฎหมายเนี่ยการถืออดอาหาร มีหลายอย่างมากการการเป็นเป็นปีของการเป่าปี่เขาสัตว์ก็มีหมดในเจเนซิสมีหมดทุกอย่างหมดเลยฉะนั้นเรามาอยู่ในการถืออดอาหารปั๊บเพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นตัวอย่างให้เราอดอาหารเพื่ออะไรไหมเพื่อการอธิษฐาน เพื่อการอธิษฐานให้เกิดผลเราทำแบบนั้นเพื่ออะไรการถ่อม เราถ่อมตัวถ่อมใจถ่อมใจก่อนแล้วก็มาถ่อมตัวเพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้าใช่ไหมพระเจ้าเป็นตัวอย่างให้กับเราเป็น เป็น example ให้กับเราในชีวิตของเราทำไมเราถึงถูกเลือกและเรียกให้มาเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นอะไรมาเป็นลูกโดยกำเนิดของพระเจ้าด้วยโอ้โหมีได้สิทธิพิเศษมากเลยคนที่มาเป็นลูกมาเป็นคริสเตียนแล้วก็พระเจ้าเลือกและเรียกเนี่ยและถูกกันเจิมอีกฉะนั้นเราได้สิทธิพิเศษเท่าเทียมกันเพียงแต่ว่าของประทานเท่านั้นเองที่เราไม่เหมือนกันฉะนั้นลี้ลับก็ในหัวใจเราที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราฉะนั้นพอเราทำปั๊บเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เอ่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในกับใจเราปั๊บเราถวายเกียรติต่อพระองค์ด้วยการถ่อม ใช่ไหมด้วยการถ่อมและสำคัญที่สุดคือองค์พระบิดาเจ้าเรามีพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นภาคเดียวกันใช่ไหมทีนี้มามีจะพูดถึงว่าในเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราก็ถ่อมให้กับพระองค์ในร่างกายเป็นที่ลี้ลับที่พระองค์ทรงอยู่ก็คืออะไรหัวใจเราฉะนั้นพี่น้องเนี่ยไม่รู้ พี่น้องไม่รู้เลยว่าหัวใจมามีเป็นไงความคิดแบบนี้เป็นไงไม่มีใครรู้นอกจากพระบิดาเจ้าและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รู้ใจเราใช่ไหมฉะนั้นพระองค์ก็อยู่ในที่หัวใจเราก็คือที่ลี้ลับที่เราจะกับพระเจ้านั้นที่จะรู้กันเพราะพระเจ้า สร้างเราพระเจ้าจึงรู้ว่าจิตวิญญาณของเราคือไอ้ที่ลี้ลับของเราเนี่ยความคิดอะไรทำอะไรเราจึงทำให้กับพระองค์เพราะพระวิญญาณสุดสถิตอยู่กับเราก็คือหมายถึงว่าที่ลี้ลับนะจ๊ะให้พี่น้องเราเข้าใจว่าที่ลี้ลับนั่นคือหมายถึงอะไรคือจิตวิญญาณของเรา พระวิญญาณสุดพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในจิตวิญญาณของข้อนี้ในข้อสิบแปดเนี่ยที่น้องพัดอ่านไปใช่ไหมเอ่อแมทธิวหกข้อสิบแปดเนี่ยไออ่านไปเลยว่านั่นหมายถึงอะไรก็คือระหว่างพระเจ้ากับเราและพระเจ้าสถิตอยู่ในที่ลี้ลับก็คือในจิตวิญญาณของเรานะจ๊ะเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นพอเราอดอดการอดอธิษฐานปั๊บเนี่ยอดอาหารปั๊บเพื่อการอธิษฐาน ให้ลูกขีดไปเลยนะทุกคนเนี่ยอดอาหารวันนี้นะเพื่ออะไรขออะไรอธิษฐานเขียนไว้เลยนะลูกเขียนไว้เลย ขีดข้อก็ได้ ไม่มีขีดจำกัด เขียนไปเลยว่าเราอดอาหารนี่เพื่ออะไรเพื่อให้สามีได้งานทำเพื่อให้สามีหายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือภรรยาก็สามีก็เขียนให้กับภรรยาให้กับลูกให้ลูกเราเนี่ยไปเรียนหนังสือให้ไปสอบไปสอบมหาวิทยาลัยได้ให้ลูกเราเป็นสิ่งที่โพสิทีฟนะ อย่าไปคิดก่อนเลยว่าเออไอ้ negative แล้วเออเออไม่ใช่ต้องเป็น positive อย่านะลูกห้ามเลยตัดเลยนะวันนี้หม่ามีบอกให้ตัดโซ่ตรวนพันธนาการไอ้เป็นสิ่งที่ความมืดใช่ไหมความมืดคือหม่ามีบอกแล้วไงแสงสว่าง แสงสว่างเราก็คือเราคิดที่ดีทำดีในทาง positive ให้หมดใช่ไหมเราจะคิดหม่ามีบอกแล้วแสงสว่างแล้วหม่ามีขีดไปความมืดเราอยู่ขวามือแสงสว่างเราอยู่ซ้ายแล้วใช่ไหมความชอบธรรมเราก็เป็นทั้งแสงสว่างเป็นทั้งความชอบธรรมและอะไรสำคัญที่ทางตรง เราจึงเป็นทางตรงเราได้แสงสว่างและได้ความชอบธรรมและเราจึงเป็นทางตรงตรงตรงทางไหนตรงทางพระบัญญัติและพระวจนะของพระเจ้า ใช่ไหมแล้วเนี่ยในเมื่อเราเป็นทางตรงปั๊บหนึ่งเราไม่เสแสร้ง เราพูดความจริงซึ่งกันและกัน มีบางคำบอกว่าอะไรความจริงพูดความจริงแล้วอะไรเป็น เป็นอะไรอะไรนะลูกในภาษาไทยพูดออกมาให้หมามิฟังได้ใครรับทราบมั่งบอกหมามิความจริงอะไรเป็นสิ่งที่อะไรไม่
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
อ๋อขอบคุณค่ะใครคุณสุรพลลูกพระเจ้าเหรอจ๊ะ thank you ค่ะพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยเราต้องพูดความจริง
ครับ
ความจริงซึ่งกันและกันเพราะสมัยนี้นี่ไม่ตายแล้วเพราะอะไรไหมเราตายจากอะไรตายจากความบาป เพราะในพระวจนะมีบอกแล้วไง การมุสาการการนินทากันคือความบาปฉะนั้นเราเป็นคริสเตียนเราพูดความจริงกันเราจึงไม่ตายจากความบาป ใช่ไหมเราพูดความจริงแต่คนที่เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนเนี่ยเขาพูดความจริงแบบ เขาความจริงแล้วเกิดความตายขึ้นมาตายจริงๆคือทะเลาะกันเลย เพราะเขาไม่รู้ในพระวจนะในพระบัญญัติของทางของพระเจ้าแต่เราเป็นคริสเตียนเราจึงพูดความจริงเราจึงไม่ตายเราไม่ตายจากที่เขามาต่อยหน้าเราหรือโกรธกันแต่เราตายจากความบาปเอเมนฮาเลลูยาให้จำไว้เลยนะความจริงที่เราพูดเนี่ยเราตายไหนนะเราตายจากความบาปเพราะอะไรในความบาปของเราเพราะในพระวจนะมีบอกแล้วไงว่าหนึ่งการนินทาการการมุสาคือการโกหกก็อยู่ในพระวจนะหมดนั่นคือความบาปทั้งนั้นฉะนั้นพอเราพูดความจริงปั๊บเนี่ยเราหลุดพ้นจากความบาปเราตายจากความบาปนะจ๊ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้เรายึดมั่นไว้เราเป็นแสงสว่างเสร็จแล้วเราเป็นชอบธรรมเสร็จแล้วเรามาตรงปั๊บก็คือความเป็นจริงใช่ไหมฉะนั้นความพยายาม ความพยายามของเราเราพยายามจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าฉะนั้นทุกคนบอกว่าเออไม่มีความพยายามมามีบอก no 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 เลยมามียังต้องทำเลยทำอะไรความพยายามวันนี้เราจะทำได้ไหม เราเคยเคยเคยโกหกเนี่ย แล้วเราอ่านพระวจนะปั๊บเนี่ย เรารู้เลยเออเป็นทางที่ไม่ถูกต้องของพระเจ้าเราพยายาม พยายามที่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามนุษย์เนี่ยคือความพยายามนะ ไม่ใช่คนโอ้ฉันเก่งฉันแน่ฉันทำได้ no เพราะถ้าเราทำได้เรายังไม่ได้ผ่านขั้นตอนเลย เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เรามุสาโกหกน่ะเพราะเราไม่ได้เป็นคริสเตียนเราจึงไม่ได้รู้ในในพระวจนะ เดี๋ยวนะพอเรารู้ในพระวจนะปั๊บเราพยายามเลย เรามีความเชื่อพอมีความเชื่อเสร็จแล้วเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโดยการชำระล้างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระล้างให้เราให้เรามีชีวิตใหม่มีสายตาที่มองมีเปิดหัวใจเปิดตาและความเข้าใจเราเกิดขึ้นพอความเข้าใจเกิดขึ้นปั๊บเราค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปั้ง วันนี้ฉันจะไม่โกหกเป็นไปไม่ได้ความบาปมีได้ทุกวันแต่แต่เราพยายามทำอะไรเราพยายามก็คือพอเรานึกปั๊บ นึกปั๊บว่าเราจะโกหกปั๊บเราเปลี่ยนเลย ทีนี้ไม่ใช่เก้าสิบองศาแล้วเป็นร้อยองศาเลยวันนี้มันมีขอเปลี่ยนเป็นร้อยองศาปั้ง ไม่เราไม่ทำไม่ทำถือโกหกไปแล้วสารภาพทันทีเลย ตอนนี้ในพระคัมภีร์บอกว่าให้สารภาพก่อนพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมตอนนี้กลุ่มไฟพยายามสุดไม่ต้องพระอาทิตย์ตกดินแล้วแค่หนึ่งวินาทีปั้งหันหลังกลับหนึ่งร้อยองศาปั๊บลูกของสารภาพผิดบาปทันทีเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นในกลุ่มไฟพยายามสุดเราจึงทันเวลาที่เราจะกลับตัวกลับใจได้ทันเวลาก่อนพระอาทิตย์ตกดินตกดินเขาบอกว่าในคำพูดบอกว่าก่อนพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมหนึ่งนาทีก็ได้สองนาทีก็ได้ก็คือ before เจ้า before ฉะนั้นคือก่อนฉะนั้นเราทำได้ก่อนเลยฉะนั้นยิ่งกลุ่มไฟพยายามสุดเนี่ยจะไวมากมามีเลยบอกว่า ไฟลนก้นเหมือนเหมือนจรวดพุ่งอ่ะแบบนั้นอะไรก็คือการกลับตัวร้อยองศาที่เรามาสารภาพผิดบาปต่อพระเจ้าทันที yes amen ฉะนั้นคนที่ถืออดอาหารเนี่ยคือหนึ่งได้ผลประโยชน์ตรงไหนหนึ่งเราอธิษฐาน ทำไมพระเจ้าพระเยซูอ่ะ อดอาหาร ใช่ไหมสี่สิบวันพระพระองค์อธิษฐานให้กับพวกเรา ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงบนไม้กางเขน เนี่ยพระองค์ไปอธิษฐานให้กับเรา เพื่ออะไรไหม เราการถ่อม การถ่อมเกิดจากความรัก พระเจ้ารักเราพระเจ้าจึงถ่อมยอมไปตรึงบนไม้กางเขนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วพระองค์ก็ไปอธิษฐานให้กับพวกเราอีกเห็นไหมพระเจ้ารักเรามาก ฉะนั้นในสิ่งที่เรามาถืออดอาหารกันคือหนึ่ง เรามีความรักในครอบครัวใช่ไหม อ่าเราสามีสามีเห็นลูกจะไปสอบไปเรียนทำงานเราอธิษฐานเลยขอให้ลูกชื่อลูกเราจดไปเลยนะจดไปเลยจดชื่อแล้วเวลาอธิษฐานก็ต้องเอ่ยชื่อลูกเราด้วย เพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้งานทำเพื่อการปกป้องให้เขามีคู่พระพรที่ถูกต้องให้เขามีคู่อุปถัมภ์ที่ถูกต้องนั่นแหละคือการอธิษฐานของพ่อแม่ให้กับลูก ใช่ไหมทีนี้ส่วนตัวลูกเอง อธิษฐาน คือคือสาวแล้วอ่ะอยากจะมีคู่ครองเราอธิษฐานได้เลยขอคู่ครองคู่พระพรคู่อุปถัมภ์ที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งทูตสวรรค์ลงมานั่นแหละเราอธิษฐานแล้วเราจึงถืออดอาหารฉะนั้นวันนี้ลูกเอาอาหารเพื่ออะไรเราเขียนไปเลยนะลูกทุกคนเขียนนะจ๊ะว่าจะอธิษฐานเพื่ออะไรเพื่อเตือนความจำฉะนั้นเวลาเราอธิษฐานปั๊บเราก็ข้อที่เราเขียนเราอธิษฐานเรื่องอะไรมาวางไว้ข้างหน้าเราเลยพระเจ้าไม่ว่า พระเจ้าไม่ว่า นั่นคือการที่เรายอมกับพระเจ้าเราหมอบมอบกราบกับพระเจ้าแล้วยอมถ่อมกับพระเจ้าในการอธิษฐานในการที่เราอดอาหารเพื่อการอธิษฐานให้เกิดผลใช่ไหมอย่าง พี่น้องที่จะอธิษฐานสร้างคริสตจักรขึ้นมาปั๊บเราก็อธิษฐานเลยว่าลูกอยากจะสร้างคริสตจักรลูกอยากจะมูฟจากที่เก่าไปอยู่ที่ใหม่เราอธิษฐานได้หมด เราอยากจะมีผู้นำมาช่วยเหลือเราเราอยากจะมีเงินเข้ามาช่วยเราอธิษฐานได้หมดเขียนเป็นทีละข้อ เขียนไปทีละข้อพระเจ้าบอกพระเจ้ายิ่งขอมากพระเจ้ายิ่งให้ ฉะนั้นคำว่าหว่านสิ่งใดหว่านมากก็จะได้มากใช่ไหมทีนี้เราก็ขอมากสิ เออขอมากขอเพื่ออะไรเพื่อส่วนรวม ฉะนั้นฉะนั้นหมามีจะขอตีตีความหมายตรงนี้เราหว่านมากเราได้มากไม่ใช่เราหว่านเรื่องเงินไม่ใช่เราหว่านเออ public of love เราหว่านเรียบร้อยแล้วพระเจ้าให้อยู่แล้วพระเจ้าจะให้เราทุกอย่าง ใช่ไหมเราหว่านเรื่องเงินปั๊บพระเจ้าก็จะให้เรื่องเงินเพราะหว่านมากพระเจ้าจะให้เงินเรามาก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 กว่าที่เราขอนั่นคือตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและฉะนั้นเวลานี้เรามาอดอาหารนั่นคือการถ่อมให้กับพระเจ้าและทำตามพระวจนะของพระเจ้าตามตามพระบัญญัติของพระเจ้าเรียบร้อยเราทำตามพระเจ้ามีหรือที่จะไม่ให้เราเราเขียนไปเลยขอไปเลยลูกเชียร์ขอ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 พระเจ้าบอกพระเจ้าพอพระทัยมาก เพราะ เพราะเราเชื่อ เชื่อในพระบัญญัติของพระเจ้าขอหวานหวานมากได้มากฉะนั้นพระเจ้าไม่จำกัดว่าการขอเพราะเรามอบกับพระเจ้าเราถ่อมกับพระเจ้าเราจึงมาขอต่อพระเจ้าเพราะเราไม่ได้พึ่งใคร เราไม่ได้พึ่งใคร เราพึ่งเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นภาคเดียวที่ three of one เอเมนฮาเลลูยาเราไม่ได้ไปนั่งกราบไหว้ไอ้รูปเคารพไอ้ตัวต้นอะไรลูก ต้นกล้วย หรือต้นรูปปั้นอะไรต่ออะไรที่เขากำลังกราบไหว้กันอยู่ เออแต่ตอนนี้เมื่อวานนี้พี่น้องอธิษฐานบอกว่าไงมันมีขำลากอะไรแต่เป็นจริงของเขาคือมันมีนึกภาพเอาเลยอธิษฐานบอกว่าไม่ให้มีคนน่ะขายพวงมาลัยกลางถนนตามที่เมืองไทยใช่ไหมห้ามขายพวงมาลัยมันมีก็นึกเอ๊ะพวงมาลัยอ้อบางทีเขาก็ไปใส่ไปไหว้รูปเคารพใช่ไหม เขาก็ไปแขวนที่ที่รถของเขาไอ้ที่รถที่เขาขับอ่ะก็มีรูปเคารพห้อยอยู่ เป็นเหรียญเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีพวงมาลัยไปแขวนมันมีก็นึกภาพมันก็เอาใส่เยเอเมนด้วยเลยมันมีแค่มันมีก็ไม่เก็ตเท่าไหร่พวงมาลัยนี่เขาจะไปไว้ที่ที่ที่รถที่ไหนมันมีก็เห็นนะไว้ที่รถเออมันมีก็เออที่รถเมืองไทยส่วนมากก็จะเป็นรูปเหรียญรูปอะไรที่เขานับถือกันนะนะนั้นเราไม่เอา เราไม่เอาเขาก็อธิษฐานเขาบอกว่าขอให้ไม่มีพวงมาลัยขายในประเทศไทยมันมีก็เซเอเมนเลยพอมันมีนึกภาพออกปั๊บเอเมนฉะนั้น <coughs> คนที่ถืออดอาหารเนี่ยให้เราใบหน้าเราอิ่มเอิบผ่องใส เพราะอะไรไหม พระรัศมีของพระเจ้า และถ้าเราทำหน้าหมองเศร้าพระเจ้าบอกเรามาให้ไปล้างหน้าซะเจิมน้ำมัน แต่ตอนนี้เราไม่ต้องเจิมน้ำมันหรอก เรามี cosmetic เยอะแยะมีแป้งมีเออน้องน้องเบสรู้หมดเราแต่งตัวสวยงามใช่ไหมเพราะอะไรเราถวายเกียรติพระเจ้า หัวใจเราที่ลี้ลับไง ไม่ใช่ใบหน้าเรานะ มันมีบอกเลยไม่ใช่ใบหน้าของเรานะที่ลี้ลับอ่ะไม่ใช่ นี่ชี้ไปที่ตัวเองลูกนี่ พระเจ้าสถิตอยู่กับเราฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั่นแหละคือที่ลี้ลับระหว่างเรากับพระเจ้าก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช่ไหมจ๊ะฉะนั้นตรงนี้ใบหน้าของเราต้องอิ่มเอิบ ต้องอิ่มเอิบเสมอเพราะอะไรนั่นคือการถวายพระเกียรติต่อพระองค์พระสิริของพระองค์พระรัศมีของพระองค์ผ่านที่ใบหน้าของเรา ผ่านที่ใบหน้าของเราเราทำตรงนี้เพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้าเราจึงอิ่มเอิบ ใช่ไหมสังเกตถ้าอันนี้หมามีจะพูดถึงในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ของหมอ เราเราอดอาหารเนี่ยมันก็ดีนะ มันก็ดีนะลำไส้เราถูกการชำระล้างด้วย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เรากินอะไรต่ออะไรมากมายเข้าไปเงี้ย ใช่ไหมมันก็สะสมไปในลำไส้ขอโทษนะคะอันนี้พูดแบบไม่ไม่ไม่ใช่เอาเรื่องสกปรกมาพูดคือเราอึอะไรเงี้ยมันไม่หมดลำไส้อย่างเงี้ย ฉะนั้นพอเราอดอาหารปั๊บมันก็ไม่มีอะไรเข้าไปสะสมเนี่ยลำไส้เราก็สะอาดขึ้นร่างกายเราก็มีมีผิวพรรณดีขึ้นเพราะว่าอะไรเข้าไปหมักหมมปั๊บเนี่ยตามรูขุมขนปั๊บเนี่ยลำไส้มันมันเฟ้อเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ไม่ไม่เจริญเท่าที่ควรเพราะมันไปอัดของเน่าของเฟ้อมันไปอยู่ในลำไส้หมดใช่ไหมทำไมคนเขาจึงต้องไปล้างล้างลำไส้ก็คือทำเอออะไรนะยูท็อกใช่ไหมดีท็อกดีท็อกอืมมามีดีท็อกเสร็จอืมใช่ไหมไปล้างลำไส้เพื่อให้ร่างกายลำไส้เราสะอาดขึ้นมามีทีนานๆเดินปีหนึ่งสองครั้งสามครั้งมามีก็ล้างลำไส้เหมือนกันบางทีหมอก็นัดหมอบอกให้ช่วยล้างลำไส้หมอก็ทำให้ได้นะเขาไม่ได้ปฏิเสธนะเพราะว่าอันนี้เป็นผลดีสำหรับร่างกายสรีระของเราอันนี้หมอมีจะใช้ทางแพทย์ทางเอ่อทางแพทย์สรีระของของทางโลกมนุษย์มาประกอบกันในการที่หมอมีสอนพระคัมภีร์นะจ๊ะฉะนั้นคือหนึ่งผลดีการอธิษฐานของเราเกิดผล ในฝ่ายทางทางคริสเตียนทางฝ่ายจิตวิญญาณที่เราทำการอดอาหารกับพระเจ้าเราหนึ่งเพื่อการถวายเกียรติต่อพระเจ้าเพื่อตาม follow up เหมือนพระเยซูที่พระองค์ทรงทำใช่ไหมทำไมถึงอธิษฐานว่าเราจงเหมือนกับพระเยซูพระเยซูทำสิ่งใดเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นเป็นผลดีทั้งนั้นคือการอธิษฐานของเราจึงเกิดผลเอเมนฮาเลลูยาและทางฝ่ายโลกมนุษย์ปั๊บ เราชำระล้างลำไส้เราด้วยไม่มีการหมกหมนไม่มีการเอ่อหมักหมมหรือเหม็นเปรี้ยวเหม็นกลิ่นอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะอันนั้นเราล้างเลยเราก็จะทานอาหารตามที่เราอธิษฐานฉะนั้นพี่น้องทุกคนอธิษฐาน ตามที่เราอธิษฐานตามที่เราได้ทูลขอต่อพระเจ้าการอธิษฐานของเราจึงเกิดผลที่มันมีบอกจดไปทุกข้อทุกข้อทุกข้อเลยแล้วขอแล้วขอแล้วขอจากมีความมั่นใจนะจ๊ะ เคล็ดลับอะไรไหมการขอและเกิดผล ขอแล้วอย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พระเจ้าไม่ตอบลูกเลยอ่ะ เออตบตบโต๊ะก็แล้วร้องเพลงก็แล้วพระเจ้าจ๋าทำไมไม่ตอบคำอธิษฐานของลูกสักที no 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 อธิษฐานแล้วไม่ใช่แกล้งลืมนะลูกไม่ต้องไปวิตก ไม่ต้องกังวลกระวายใจหน้าที่ของเราเราทำแล้วอธิษฐานหน้าที่ของพระเจ้าพระเจ้าจะเทพระพรลงมาในคำอธิษฐานของเราที่เราอธิษฐานนั้นให้เป็นจริงเอเมนฮาเลลูยาพระเจ้าดูอะไรนะสิ่งที่ลี้ลับก็คือหัวใจของเรา และสิ่งที่เกิดผลและเป็นจริงในใครเป็นคนเคลื่อนรู้ไหมพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิ์เดชของพระองค์ที่เคลื่อน ที่เคลื่อนให้ เราขอเราขอปั๊บเบื้องบนเลยคือพระยาเวห์ พระเยโฮวารับทราบและคือใครองค์กลางคือพระเยซู ขอแทนเราอีกไปกราบทูลต่อพระบิดาเพราะเราไม่สามารถที่ เอเมน เออเราไม่สามารถที่จะไป direct กับองค์พระบิดาพระยาเวห์ได้เราไม่สามารถที่ไป direct ได้เราจึงมีองค์กลางก็คือองค์พระเยซูขอแทนเรา ใช่ไหมพอขอแทนเราปั๊บเราอธิษฐานสิ่งใดปั๊บพระเยซูรับเลยรู้ว่าเราเขียนอะไรเราขอร้องขอพระเยซูได้ยินหมดโอเคลูกทุกคนที่อยู่ในกลุ่มไฟพยายามสุดขออะไรปั๊บ ออกปากเลยนะลูกนะอย่ามางงแงมงงแงมงงแงมอยู่ในใจออกปากเลยเสียงดังไปเลยเสียงดังไปเลย ทูตสวรรค์ได้ยินเราอีกโอ้โห double เลย double เลยทั้งพระเยซูได้ยินคำอธิษฐานทั้งทูตสวรรค์ได้ยินเราอีกพี่น้องเราได้ยินอีกฉะนั้นในครอบครัวเราได้ยินก็จะ say amen ด้วยก็จะฮึกเหิมไปด้วยกันก็แรงฉะนั้นคือบอกว่าสองสองสองเลยนะอธิษฐานสองคนขึ้นไปก็จะได้รับสิ่งที่แน่นอนที่สุดฉะนั้นเราอธิษฐานให้เสียงดังปั๊บทูตสวรรค์ได้ยินยิ่งดีที่สุดเลยทูตสวรรค์เห็นไหมเป็นทูตของพระเจ้าและพี่น้องของเราได้ยินอีก ก็มีความฮึกเหิมว่าเออสามีได้ยินภรรยาอธิษฐานให้เออสามีก็เออดีจังใจดีจังเลยวันนี้ภรรยาฉันอธิษฐานให้ฉันเห็นไหมเขาก็เกิดความปลื้มปิติความรักเกิดขึ้นมากระทันหันทันทีเลย เห็นไหมความสัมพันธ์มาทันทีนี่แหละลูกฉะนั้นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีจะหนุนใจกันเลยนะภรรยาได้ยินสามีอธิษฐานให้ก็เกิดความฮึกเหิมละฉะนั้นพอฮึกเหิมปั๊บเกิดความรักกันขึ้นมาไอ้สิ่งต่างๆที่กำลังหมองใจกับมนุษย์ทุกคนมันมีความหมองใจกันนั่นน่ะอะไรนิดนึงฉันก็หืมอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมพอมาตรงนี้ปั๊บได้ยินสามีกำลังอธิษฐานให้ขอให้ภรรยาฉันสดสวยอย่างนั้นขอให้ภรรยาฉันมีอายุยืนยาวขอให้ภรรยาฉันอย่างนี้ปั๊บได้ยินเสียงสามีพูดภรรยาฮึกเหิมเลยความดีความรักกลับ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 คืนเข้ามาเห็นไหม yes amen ฉะนั้นในเมื่อพระเจ้าเป็นตัวกลางคือองค์พระเยซูขอให้กับเราแล้วไปไป อธิษฐานทูลขอต่อพระบิดาอีกพระบิดาตอบ yes ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอธิษฐานให้กับพระเยซูรับทราบพระเยซูลงมาปั้งมาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนเลยทีนี้ เคลื่อนเพราะพระองค์อยู่ในร่างกายเราในจิตวิญญาณของเราพระองค์จึงรู้ว่าจิตวิญญาณของเราคือที่ลี้ลับเนี่ยต้องการสิ่งใดฉะนั้นมามีขอขอหนุนใจว่าเราขอเราขอแล้วเราได้ ใช่ขอแล้วได้หาแล้วพบเคาะแล้วพระเจ้าจะเปิดให้ นั่นแหละ yes amen ฮาเลลูยา ให้ทำตรงนั้นเลยขอให้ได้ขออย่าไปว่าเออพระเจ้าเมื่อไหร่จะให้ลูกพระเจ้าทำไมนานจังพระเจ้าลูกรอนอนรอคอยมานานแล้วนะพระเจ้าทำไมไม่ให้ลูกสักทีอย่าไปคิดลูกอย่าไปคิดหน้าที่ของพระเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของเรา ถ้าเรามีหน้าที่ของเรา พิเศษเนี่ยเราก็ขอเองสิ เราไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าสิ no ฉะนั้นหน้าที่ของเราส่วนของเราเราทำ แล้วเรามอบให้พระเจ้าเลยก็คืออะไรไหมการมอบให้กับเจ้า การมอบให้กับเจ้าเหมือนพระเจ้ารับไปหมดแล้วไอ้สิ่งสกปรกสิ่งอะไรที่มันเป็นความมืดอ่ะพระเจ้ารับจากเราไปไปตึงบนไม้กางเขนแล้วแต่วันนี้เราขอด้วยความชื่นชมยินดีขอด้วยแสงสว่างขอด้วยทางตรงแล้วทุกอย่างเกิดผลเพราะอะไรพระเจ้าปลดล็อกเราไปหมดแล้ว ไอ้สิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ในใจเราความมืดมิดต่างๆเนี่ยความทำความคดเคี้ยวของเราเนี่ยใช่ไหมที่มามีบอกว่าแสงสว่างก็คือความมืดใช่ไหมชอบธรรมก็คืออธรรมทางตรงก็คดเคี้ยวใช่ไหมทีนี้ความพยายามเราพยายามแล้วแล้วมาละปลดล็อก ปลดล็อกอะไรไอ้ด้านขวา ที่มันเป็นความมืด ใช่ไหมอธรรม ทางคดเคี้ยวที่มามีทำท่าคดเคี้ยวของมามีมามีก็ทำตามพยายามสุดทำมามีก็เออ thank you ที่ลูกที่ลูกได้มีของประทานได้เห็นตรงนี้แล้วก็ทำท่าเดินอะไรของมามีก็ว่าไปที่ลูกเห็นกันนะนะนั่นแหละด้านขวาน่ะพระเจ้าเอาไปตึงหมดแล้วปลดล็อกให้เราแล้ว ใช่ไหมเราถูกการปลดล็อกหมดแล้วแต่เราอยู่ด้านซ้ายแสงสว่างความชอบธรรมทางตรง เราได้หมดพระเจ้าปลดล็อกให้เราหมดฉะนั้นคำอธิษฐานของเราจึงเกิดผลฉะนั้นใบหน้าของเราเนี่ยให้อิ่มเอิบผ่องใสอย่าไปทำหน้าเศร้า หมองหม่นอะไรต่ออะไรให้ทุกคนมาถามว่าเออทำไมวันนี้หน้าเศร้าโอ้เธอเธอไม่รู้เหรอว่าวันเนี้ยกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉันเนี่ยนัดกันว่าอดอาหารมามีพาบอกให้อดอาหารฉันก็เลยอดอาหารเออฉันเลยอย่างเงี้ยฉันอดอาหารฉันโอ้โหแบบนี้ เอออดอาหารวันแรกก็ว่าไปมันไม่ใช่ลูก เราไม่ต้องไปให้ใครเขาเห็น ไม่ต้อง เราอยู่ในใจเรากับพระเจ้ากับเราเท่านั้นเองว่าเราทำเพื่ออะไร นะจ๊ะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เราให้เราปฏิบัติอย่าเสแสร้งกับพระเจ้านะจ๊ะ โอเคฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าจะให้บำเหน็จกับเราเองก็คืออะไรนะ ตอบคำอธิษฐานของเราทุกอย่างเป็นผลสำเร็จหมดนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้บำเหน็จของเราเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นคำอธิษฐานของเราที่เราขอแต่ละข้อเนี่ยพระเจ้าจะให้บำเหน็จของเราไม่ไม่ไปไหนนะให้กับตัวเราเองให้เรารอนะคะรออย่างมีความหวังให้รออย่างมีความเชื่ออย่าไปอ่อนแออย่าไปรออย่างนั้นอย่างนี้กับพระเจ้าไม่ต้องไปบ่นกับพระเจ้านะจ๊ะแล้วพระเจ้ามีแผนการของพระเจ้าเองและพระเจ้ารู้อนาคตของเราเองว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยที่ยี่สิบข้อเนี่ยวันนี้เราได้สองข้ออีกสิบแปดข้อปั๊บพระเจ้ามีแผนการแล้วให้ไปเลยจนจบชีวิตของเราเลยชั่วนิรันดร์กาลเอเมนฮาเลลูยาจ้ะ